ท่านประธานที่เคารพคะตามที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาเปิดเผยเรื่องทุนจีนสีเทาค่ะจนลากโยงพบว่าหลานชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวพันกับกลุ่มทุนจีนสีเทาและได้ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้ารถยนต์โดยสารร่วมกันกับนายตู้ห่าวซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ท่านประธานที่เคารพค่ะกลุ่มทุนจีนสีเทาโดยนายหอหีบค่ะชื่อย่อหอหีบค่ะเจ้าของบริษัท Maximus Auto จำกัดเดิมชื่อบริษัท Bestlin Group บริษัทนี้เปลี่ยนชื่อหลายครั้งนะคะ ได้นำเข้ารถบัสรถทัวร์หลายร้อยคันยี่ห้อซันลองจากประเทศจีนเข้ามาในไทยแล้วหลานชายนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะได้เข้าไปตกลงซื้อมาแล้วก็ไปทำ leasing กับบริษัทชื่อย่อ A ภายใต้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ภายหลังที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ซื้อรถโดยการผ่อนส่งดังกล่าวไปแล้วค่ะ หลานชายพลเอกประยุทธ์ได้นำไปให้บริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม Transport Service จำกัดซึ่งใช้ชื่อนายสิทธิไพบูลย์คำนินพี่เมียนายตู้ห่าวที่ถูกจับกุมไปแล้วว่าเป็นนอมินีค่ะให้บริษัทนี้ได้เช่าช่วงต่อ ท่านประธานที่เคารพคะโดยปกติแล้วค่ะกลุ่มทุนจีนสองนายนี้คือนายหอหีบและนายตู้ห่าวสามารถทำธุรกิจต่อกันได้โดยตรงเพราะรู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้วค่ะที่พูดเช่นนี้เพราะจากการตรวจข้อมูลค่ะตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าชาวจีนสองรายนี้คือนายหอหีบและนายตู้ห่าวได้สัญชาติไทยวันเดียวกันค่ะคือเมื่อวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการได้สัญชาติไทยจากการสืบค้นข้อมูลนะคะพบว่าทั้งสองมีความคุ้นเคยกันดีสามารถทำธุรกิจด้วยกันได้กล่าวคือบริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม Transport Service จำกัดของนายตู้ห่าวสามารถที่จะซื้อหรือเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทนายหอหีบผู้นำเข้าได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องมีหลานชายพลเอกประยุทธ์ไปร่วมทำธุรกิจด้วยเพื่อให้แบ่งกำไร ท่านประธานที่เคารพคะเมื่อดิฉันได้สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะจึงพบหลักฐานที่น่าจะเป็นคำตอบว่าเพราะเหตุใดกลุ่มทุนจีนสองกลุ่มนี้จึงไม่ติดต่อทำธุรกิจต่อกันโดยตรงแต่ได้ชักชวนหลานของพลเอกประยุทธ์ให้มาร่วมลงทุนเป็นตัวกลางในการซื้อรถยนต์นำเข้าจากจีนเพื่อให้บริษัทของนายตู้ห่าวเช่าช่วงต่อ เรื่องมีที่มาที่ไปอย่างนี้ค่ะ จากคำพิพากษาของศาลภาษีอากรกลางในคดีหมายเลขแดงที่พสำเภาสองสองแปดทับสองห้าหกหนึ่งซึ่งพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็คำพิพากษาของศาลอาญาทุจริตและประพฤติชอบมิประพฤติมิชอบกลางในคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งสี่ห้าสองแปดทับสองห้าหกสี่ และคำพิพากษาของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งสี่ห้าสองเก้าทับสองห้าหกสี่ จำนวนสามฉบับนี้ค่ะที่อยู่ในมือของดิฉันเนี่ยค่ะ ได้ชี้ให้เห็นว่าบริษัท เบสลินกรุ๊ป จำกัด ซึ่งชื่อเป็นชื่อเดิมของบริษัท Maximus Auto จำกัด แล้วก็บริษัท Super Sara จำกัดค่ะ เป็นบริษัทในเครือเดียวกันที่นายหอหีบเป็นเจ้าของ และเคยมีประวัติการนำเข้ารถยนต์จากจีนหลายร้อยคัน โดยสำแดงถิ่นกำเนิดสินค้าเป็นเท็จ เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอากร พฤติการของทั้งสองบริษัทนี้คือนำรถโดยรถยนต์โดยสารค่ะที่มีแหล่งกำเนิดจากประเทศจีน ผลิตและประกอบในประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทย โดยใช้เอกสารฟอร์มดีสำแดงว่ารถยนต์ดังกล่าวมีถิ่นกำเนิดในประเทศมาเลเซีย เพื่อให้ได้รับการยกเว้นภาษีอากร และลดอัตราภาษีอากรจากความตกลงระหว่างประเทศอาเซียน ทั้งที่ไม่เป็นความจริง ตอนแรกที่มีการนำเสนอข่าวนี้ผ่านสื่อสารมวลชนค่ะ เราเข้าใจว่าเป็นการเลี่ยงภาษีโดยการถอดแยกชิ้นส่วนจากต่างประเทศแล้วนำเข้ามาไทย แล้วก็มาประกอบในไทยใหม่ในอู่แห่งหนึ่งที่อยู่ประเทศไทย เพื่อซิกแซกหลีกเลี่ยงภาษี แต่จากคำพิพากษาสามฉบับนี้ที่อยู่ในมือดิฉันค่ะ แสดงให้เห็นว่า แท้จริงแล้วรถยนต์โดยสารจากจีนนะคะที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้มีการถอดแยกชิ้นส่วนเลย แต่นำเข้ามาทั้งคันแค่ล่องเรือจากจีนค่ะ ลงไปพักไว้ที่ประเทศมาเลเซีย แล้วนำเข้าไทย แล้วก็มาสำแดงภาษีนำเข้าเป็นเท็จโดยใช้ฟอร์มดี แล้วบริษัททุนจีนนะคะก็ยังเหิมเกริมถึงขนาดที่ว่าไปฟ้องกรมศุลกากรว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้บริษัทต้องมีค่าใช้จ่ายและต้องเสียภาษีเพิ่มทั้งๆที่ควรได้รับการลดภาษีนำเข้าตามความตกลงอาเซียน แต่สุดท้ายค่ะต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานแล้วก็พยานค่ะศาลพิพากษาให้บริษัทเบสรินกรุ๊ปและบริษัทซูเปอร์ซาร่าจำกัดของนายหอหีบเป็นผู้ผิดและต้องชดใช้ภาษีอากรคืนแก่แผ่นดิน ท่านประธานที่เคารพค่ะทุนจีนนายหอเคยมีประวัตินำเข้ารถยนต์โดยสารสำแดงภาษีเป็นเท็จต่อเนื่องหลายครั้ง แต่พอมาทำธุรกิจกับหลานชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับไม่พบปัญหาว่ามีการนำเข้ารถยนต์ที่สำแดงภาษีเป็นเท็จอีกเลย ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะการนำเข้าถูกกฎหมายหรือเป็นเพราะว่าไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าตรวจสอบกันแน่ และยังไปพัวพันกับนายตู้ห่าวผู้ต้องหาทุนจีนสีเทาค่ะเท่ากับว่านายหอหีบนายตู้ห่าวและหลานชายพลเอกประยุทธ์เป็นกลุ่มเครือข่ายที่ทำมาหากินร่วมกัน ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะต้องมีการตรวจสอบว่ารถยนต์โดยสารที่หลานชายพลเอกประยุทธ์ซื้อมานั้นค่ะนำเข้าโดยแสดงถิ่นกำเนิดสินค้าถูกต้องหรือไม่และมีการชำระภาษีถูกต้องหรือไม่ และบริษัทหลานชายพลเอกประยุทธ์ค่ะที่แสดงงบบัญชีบริษัทขาดทุนเอาเงินจากไหนไปทำธุรกิจรถยนต์ค่ะ ซึ่งโดยปกติห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ของหลานชายพลเอกประยุทธ์ทำแต่รับเหมาก่อสร้างค่ะไม่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนซึ่งโดยวิสัยถ้าไม่มั่นใจว่าจะได้เงินจริงคงไม่กล้าลงทุนในจำนวนเงินที่สูงเพื่อทำธุรกิจลักษณะนี้ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่านายตู้ห่าวค่ะเป็นคนจ่ายเงินให้หลานพลเอกประยุทธ์เป็นนอมินีเพื่อนำไปจ่ายดอกเบี้ยเงินผ่อนค่ารถทัวร์ที่ใช้วิ่งในกิจการรถทัวร์จีน ท่านประธานที่เคารพค่ะ หลานชายพลเอกประยุทธ์ค่ะได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์มีธุรกรรมกับกลุ่มทุนจีนทั้งสองกลุ่มภายใต้ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary ดังนั้นตามพระราชบัญญัติปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราที่ห้าค่ะ หลานชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย่อมเข้าข่ายโอนรับโอนผลประโยชน์ในรูปแบบตัวเงินจากนายตู้ห่าวหรือตามมาตราห้าวงเล็บสามได้มาครอบครองหรือใช้ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดจากนายตู้ห่าวที่ทำการฟอกเงิน ท่านประธานที่เคารพค่ะประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ว่าคนจีนสองรายนี้ได้สัญชาติเมื่อไหร่และโดยรัฐบาลใดแต่ประเด็นคือเมื่อตอนนี้เกิดขบวนการทุนจีนสีเทามีคนออกมาแฉเต็มบ้านเต็มเมืองค่ะจนนำไปสู่คดีฐานฟอกเงินและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยมีหลานชายพลเอกประยุทธ์เข้าไปพัวพันด้วยพลเอกประยุทธ์ค่ะที่สวมหมวกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังเป็น ลุงของหลานชายตนเองค่ะจะดำเนินการอย่างไรค่ะจะสอบสวนและจะปราบปรามอย่างเคร่งครัดเหมือนที่ประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนข้อแปดและจะดำเนินการแก้ไขตามที่ประกาศให้การแก้ไขปัญหาทุจริตแห่งชาติเป็นเรื่องวาระแห่งชาติเนี่ยหรือไม่ คดีนี้ค่ะต้องมีการตรวจสอบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่าภายหลังที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary ของหลานพลเอกประยุทธ์เมื่อได้รับเงินจากนายตู้ห่าวแล้ว หลานพลเอกประยุทธ์นำเงินจำนวนมากไปทำธุรกรรมใดอย่างไรและให้กับผู้ใดที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินในคดีฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านประธานที่เคารพค่ะจริงๆมีการข่าวรายงานมาว่าระหว่างที่กำลังชุลมุนกันอยู่ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เชิญนายหอหีบเจ้าของบริษัทนำเข้ารถยนต์จากจีนและหลานชายพลเอกประยุทธ์มาสอบสวนในคดีที่เกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวแล้วแต่ทำแบบเงียบๆค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะข่าวทุนจีนสีเทาเป็นคดีใหญ่นะคะออกข่าวครึกโครมอยู่ในความสนใจของประชาชนทั้งประเทศแต่การสอบสวนยังทำแบบลับๆล่อๆค่ะ ที่สอบหลานชายพลเอกประยุทธ์ไปแล้วค่ะได้มีการสอบประเด็นฟอกเงินของนายตู้ห่าวที่มาทำธุรกิจรถยนต์ด้วยกันหรือไม่หลานชายพลเอกประยุทธ์รับเงินมาโดยวิธีใดจำนวนเท่าไหร่ใช้เงินอย่างไรสอบสวนและเป็นผลอย่างไร ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ฉันเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็สามารถตอบคำถามสภาได้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ การที่จะทำเรื่องใหญ่ ระดับชาติโดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาการทุจริต ต้องเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุดคือครอบครัวค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ใจซื่อบริสุทธิ์ ไม่เคยโกงแม้แต่บาทเดียว ช่วยไปตรวจสอบหน่อยค่ะว่าครอบครัวของท่านที่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนี้ค่ะมีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตนี้หรือไม่อย่างไรทั้งในประเด็นการเปิดบริษัทที่มีพฤติการได้งานรัฐโดยการฮั้วประมูลหรือพฤติกรรมที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ทุนจีนสีเทาค่ะที่มีคดีเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมีความผิดฐานฟอกเงินและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หากท่านไม่สามารถทำเรื่องเหล่านี้ให้กระจ่างทำให้สิ้นกระแสความสงสัยของประชาชนได้แล้วประชาชนจะเชื่อได้อย่างไรว่าการบริหารราชการแผ่นดินของท่านโปร่งใสตรงไปตรงมาจะให้เชื่อได้อย่างไรคะว่าท่านไม่เคยโกงแม้แต่บาทเดียวเพราะถ้าท่านยังเพิกเฉยต่อเรื่องการสอทุจริตของหลานชายแบบนี้เท่าเท่ากับว่าท่านบอกท่านไม่โกงแต่ท่านให้คนในเครือญาติของท่านโกงแทนใช่หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะ วันนี้ทุนจีนสีเทาว่าน่ากลัวแล้วค่ะ แต่ทุนไทยสีเขียวก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะทุนจีนสีเทาที่พาพวกเทาๆของตัวเองมาอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐช่วยเหลือเอื้อประโยชน์กันบ้างแต่ในที่สุดก็ถูกทลายลงเพราะกลไกรัฐเอื้อมถึงแต่ทุนไทยสีเขียวค่ะแผ่อิทธิพลไปถึงลูกหลาน เรื่องนี้ถูกตั้งคำถามมากมายหลายหนแล้วนะคะแต่ไม่มีกลไกรัฐสามารถแตะต้องและสามารถตรวจสอบได้อย่างเข้มข้น ท่านประธานที่เคารพค่ะทุนจีนสีเขียวทุนไทยสีเขียวเนี่ยค่ะ มีพฤติกรรมคล้ายกันก็คือลุงอยู่บ้านหลวงพ่ออยู่บ้านหลวงหลานก็อยู่บ้านหลวงค่ะ ลุงกินเงินเดือนหลวงพ่อกินเงินเดือนหลวงหลานกินงบประมาณของหลวงหรือไม่ ลุงยึดอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีพ่อช่วยลุงยึดอำนาจหลานกินงบประมาณแผ่นดินจากการยึดอำนาจ ลุงเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะพ่อเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นสวหลานเป็นหัวหน้าแก๊งที่ส่อหัวประมูลหรือไม่ ลุงนิรโทษกรรมตัวเองหนีการตรวจสอบพ่อเป็นสวหนีการประชุมสภาหลานเข้ามาตกแต่งบัญชีหนีภาษีหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ อยู่มาแปดปีบอกว่าเข้ามาเพื่อปราบปรามการทุจริตประกาศให้การทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ วันนี้วาระแห่งชาติเกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะคนในชาติสารพัดหน่วยงานราชการเกือบทุกหน่วยงานมีเรื่องทุจริตเกิดขึ้นทุกหัวระแหงค่ะเป็นยุคที่การทุจริตเบ่งบานมากที่สุด แล้วก็มาอยู่ขออยู่ต่ออีกสองปีบอกว่าเพื่อจะพลิกฟื้นประเทศ ท่านประธานที่เคารพค่ะไม่ต้องอยู่ต่อถึงขนาดสองปีหรอกค่ะแค่เวลาเหลืออีกสามสิบเจ็ดวันก่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วยพลิกเอาคดีของหลานชายท่านมาทำให้คนไทยทั้งประเทศสิ้นความสงสัยก็พอค่ะขอบคุณค่ะ